เขมรไม่ยอมรับความจริง โดนอาเซียนแฉ ไหนว่าเป็นต้นฉบับชุดสไบ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ เขมรมีอึ้งเมื่อเพจอาเซียนสตอรี่ได้โพสต์รูปภาพที่ถูกถ่ายโดยช่างภาพในอดีต โดยมีการตีแผ่ชุดพื้นเมืองของผู้คนในสมัยนั้น โดยภายในรูปจะมีด้วยกัน หก ภาพ หก ประเทศ โดยภาพแรกคือ วัดน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ อินโดนีเซีย ภาพต่อมาคือ เจดีย์ชเวดากอง เมียนมา ภาพที่สามคือ ป้อมปราการพระราชวังอิมพีเรียลเวียดนาม ภาพต่อมาคือ โบสถ์ซานอากุสตินฟิลิปปินส์ ภาพที่ห้าคือ ปราสาทบายนกัมพูชา และภาพสุดท้ายคือวัดพระแก้วมรกตของประเทศไทย โดยภาพที่ชาวอาเซียนสนใจมากที่สุดก็คือภาพที่ห้าและภาพที่หก ที่ทำให้นึกถึงประเด็นที่ชาวเขมรได้ออกมากล่าวไว้ว่า ประเทศของตนคือต้นฉบับของชุดสไบที่คนไทยใช้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยมีจุดกำเนิดมาจากประเทศกัมพูชา ซึ่งภาพที่เพจอาเซียนได้ออกมาโพสต์นั้น มันขัดแย้งกับคำให้การของชาวเขมร จึงทำให้ชาวอาเซียนต่างก็พูดไปต่างๆนานา ว่าเขมรไม่ภูมิใจในสิ่งที่บรรพบุรุษที่สืบทอดมาให้ตัวเองบ้างเลยหรอ ชาวเขมรอายในวัฒนธรรมของตัวเอง หรือแม้แต่ชาวเขมรชอบและหลงไหลในวัฒนธรรมของคนไทยจึงเคลมทุกอย่างที่เป็นของประเทศไทยว่ามีจุดกำเนิดหรือเขมรเป็นต้นฉบับนั่นเอง โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ ได้บอกว่า แปลกใจเขมรอายบรรพบุรุษของตัวเอง ที่ใส่เสื้อผ้าไม่สวย ขำจริงๆ ถ้าเป็นเราจะภูมิใจที่มีพวกเขา ผู้ริเริ่มจากศูนย์และพัฒนาถึงรุ่นพวกเราในปัจจุบัน ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ไหนเขมรบอกว่าห่มสบายมาก่อน หรือมาห่มตอนเสพละครไทย หรือเขมรก๊อปปี้ของไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า น่าสงสารเขมรไม่มีวัฒนธรรมของตัวเองที่เป็นเอกลักษณ์ จะมาขอของไทยที่ทำการสั่งสมมาอย่างยาวนาน ที่คนทั่วโลกก็รู้จัก มันทำให้เขมรกลายเป็นตัวตลกในประชาคมโลก และต่อไปไม่มีใครเชื่อถือ ต่อไปชาวเขมรก็จะไม่กล้าบอกว่าตัวเองคือคนเขมร เพราะจะเป็นตัวตลกของคนทั่วโลก ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชานะครับ ได้เข้ามากล่าวว่า คุณกำลังเผยแผ่ความไม่ดีของคนอื่น แต่คุณไม่ได้แสดงด้านไม่ดีของคุณออกมาด้วย มันแสดงให้เห็นว่าคนไทยบางคนน่ารังเกียจแค่ไหน แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า มันคือความจริง มีแอดมินหลากหลายเชื้อชาติในอาเซียน มีความรู้และข้อมูลที่นำเสนอจึงมีความถูกต้อง และชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับ ก็ตอบกลับไปอีกว่า เพจที่โพสต์รูปนี้มีแต่คนโง่เหมือนคนไทยบางคนเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันไม่ชอบประเทศที่บิดเบือนความจริง พวกเราชาวไทยไม่เคยอยากมีปัญหากับกัมพูชา มีแต่ชาวกัมพูชาอยากมีปัญหากับชาวไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า หลักฐานนี้บันทึกอยู่นอกกำแพงของเขมร ถ้าพวกเขมรจะออกมาดูบ้าง ก็จะไม่ต้องโชว์โง่ต่อสายตาชาวโลกอีก ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชานะครับ กล่าวว่า ประเทศไทยเกิดจากอาณาจักรของเขมร มันคือประวัติศาสตร์ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เป็นทาสไทยมานาน เลยรับวัฒนธรรมการแต่งกายแบบไทยๆ อาหารไทยไปเต็มๆ แล้วปัจจุบันบอกตัวเองเป็นเจ้าของ ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชานะครับ ซึ่งได้แสดงความคิดเห็นค่อนข้างยาวเลยทีเดียว โดยกล่าวว่า ประเทศไทยต้องมีความเข้าใจที่ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่สำคัญ คือต้องสังเกตว่าทุกวัฒนธรรมมีอิทธิพลและหยิบยืมจากกันและกัน แม้ว่าวัฒนธรรมไทยและกัมพูชาอาจจะมีความคล้ายคลึงกัน มันไม่ยุติธรรมที่จะกล่าวหาว่าวัฒนธรรมหนึ่งลอกเลียนแบบอีกวัฒนธรรมหนึ่ง โดยไม่เข้าใจบริบททางประวัติศาสตร์และการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นตามกาลเวลา วัฒนธรรมกัมพูชามีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ย้อนหลังไปถึงอาณาจักรพระนคร ซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากต่อศิลปะสถาปัตยกรรม ศาสนา และภาษาของภูมิภาคนี้ นอกจากนี้ไทยและกัมพูชามีพรมแดนร่วมกันที่ยาว ซึ่งทำให้มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและมีอิทธิพลต่อกันมาหลายศตวรรษ แทนที่จะเน้นไปที่การกล่าวหาว่าลอกเลียนแบบวัฒนธรรม คนไทยต้องเข้าใจและชื่นชมแง่มุมที่เป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมกัมพูชา เช่น พิธีการแบบดั้งเดิม การเต้นรำและดนตรี ด้วยการเรียนรู้และเคารพในวัฒนธรรมของกันและกัน เราสามารถสร้างความเข้าใจและความซาบซึ้งในความหลากหลาย ภายในภูมิภาคเขมรอังกอร์ของเรามากขึ้น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เห็นชุดไทยสวยเป็นที่นิยม เลยทำการยึดว่าเป็นของตัวเอง ส่วนชุดของตัวเองทำเป็นลืมจำไม่ได้ ช่างตลกเนอะคนชาตินี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สงสารกัมพูชา บางคนพยายามปกป้องวัฒนธรรมดั้งเดิมของตัวเอง แต่เขมรบางกลุ่มกลับไม่ยอมรับความจริง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่แปลกใจทำไมเขมรถึงอยากขโมยชุดไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไทยอยู่ตรงกลางคาบสมุทรอินโดจีน ประกอบกับอาณาเขตมีเนื้อที่ ห้าแสน กว่าตารางกิโลเมตร เลยทำให้มีชาติพันธุ์ที่หลากหลาย หลากวัฒนธรรมเป็นเรื่องปกติ รัฐไทยยังให้เสรีภาพแก่คนทุกเผ่าพันธุ์ แสดงถึงอัตลักษณ์ของตนเองได้อย่างเสรี เป็นที่มาของความหลากหลายทางวัฒนธรรม ที่อาจไปคล้ายบางส่วนของประเทศข้างบ้าน การศึกษาสำคัญนะ ที่จะทำให้คนในชาติมีข้อมูลและมีทัศนคติที่เปิดกว้าง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ตลกเขมรเชื่อทุกอย่างยกเว้นความจริง น่าสงสารจัง สมองไร้การศึกษาที่ถูกต้อง ประเทศถึงไม่เจริญสักที ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าเขมรชอบแต่งตัวเหมือนคนไทย เพราะคนเขมรทั้งประเทศนั้นคลั่งรักดาราไทย ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า มันยากใช่ไหมที่จะยอมรับความจริง รัฐบาลฮุนเซนเป็นมาเกือบ สี่สิบ ปีแล้ว โดนปิดหูปิดตาไปแล้วกี่รุ่นลองคิดดู และนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยเม้นต์ส่วนใหญ่ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ สงสารชาวเขมรที่ไม่ปกป้องวัฒนธรรมของตัวเองในอดีต โดยเอาแต่มาเคลมชุดไทยในปัจจุบัน ชาวเขมรชอบบิดเบือนความจริง และไม่เชื่อในประวัติศาสตร์ที่แท้จริง โดยมีหลักฐานอ้างอิงมากมาย แต่ชาวเขมรเอาแต่เชื่อที่ประวัติศาสตร์ที่ประเทศตัวเองสร้างขึ้น โดยไม่ยอมรับความจริง และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่แอดนำมาสะท้อนให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ